ช่วงล่าท้าผี ปฏิบัติการทัวร์ผีของเราในวันนี้ได้เดินทางมาตามคำท้าของเจ้าถิ่น ยังหมู่บ้านร้างในจังหวัดนครปฐมสถานที่รกร้างที่หลบซ่อนเร้นกายอยู่ท่ามกลางหมู่แมกไม้จนยากที่ใครจะสังเกตเห็นทำให้สถานที่นี้กลายเป็นจุดหนึ่งที่จะมีคนมาทำมิดีมิร้ายกันจนนำไปสู่ประวัติความน่ากลัวทำให้เราต้องมาล่าท้าผีกันในวันนี้ซึ่งเราลัดเลาะกันมาที่จุดในสุดของหมู่บ้านซึ่งเป็นบ่อบำบัดน้ำเสียรกร้างที่เจ้าถิ่นยืนยันครับว่าที่นี่มีเหตุการณ์น่าหวาดกลัวเกิดขึ้นครับ
นี่เป็นบ้านหลังที่อยู่ท้ายหมู่บ้านครับบ้านร้าง มีคนเคยเสียชีวิตที่นี่สองศพครับ หนึ่งศพเป็นผู้หญิงถูกลวงมาข่มขืนครับ บริเวณแถวๆนี้ เมื่อสองสามปีก่อนเคยมีผู้หญิงถูกข่มขืนสภาพศพถูกข่มขืนโดยถูกฆาตกรรมโดยการเอาไม้เสียบอวัยวะเพศของ ผู้หญิงครับเสียชีวิต
ไม่แน่ว่าดวงวิญญาณของเธออาจจะยังไม่จากไปไหนก็เป็นได้
มีศพหนึ่งอยู่ด้านหลังบ้านนะครับหลังบ้านที่มีบ่อบำบัดน้ำที่คนมาเคยเสียชีวิตอยู่ที่นี่ครับหนึ่งศพครับ นี่คือจุดที่พบผู้เสียชีวิตครับอยู่ในบ่อนี้เป็นผู้ชายลอยอืดขึ้นมาครับ
และจะมีความหลอนอะไรรอคอยอยู่รับชมต่อช่วงหน้าครับและในวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองที่คุณแจและคุณพิกเล็ตมาล่าท้าผีครับ
พิกเล็ตนะฮะอยู่ในห้องห้องนี้นะครับส่วนแจมนะฮะเดี๋ยวจะมีพี่พี่มูลนิธินะฮะจัดการยกไปอีกที่หนึ่งนะฮะ
ซึ่งในภารกิจนี้ เราได้จำลองให้คุณแจและคุณพิกเล็ตสวมรอยเป็นคนตายคือผู้หญิงที่ถูกทิ้งศพในบ้านและชายที่เสียชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำครับ
พี่อยากให้พี่เจนฮะลองสัมผัสดูนะครับผมว่ามีดวงวิญญาณดวงไหนนะฮะติดตามน้องทั้งสองคนหรือเปล่านะฮะตอนนี้แจมรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก <laughs> ตัวเองใจเต้นแรงมากเลย ไม่เคยทำอะไรแบบพวกพิธีอะไรเลย
พิกเล็ตฮะพิกเล็ตเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ <laughs> ก็ เอ่อ ก็กลัวนิดหน่อยค่ะ
ตะโกนดังๆพร้อมกันนะดวงวิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่
ดวงวิญญาณ
ที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่
ถ้าได้ยินเราสองคนแล้ว
ถ้าได้ยินเราสองคนแล้ว
ขอให้มาปรากฏให้เราเห็น
ขอให้มาปรากฏให้เราเห็น
หรือให้เราได้สัมผัสด้วย
ให้เราได้สัมผัสด้วย
ถ้าทั้งสองคนรู้สึกอะไรหรือว่ามีอะไรผิดปกติบอบอกได้เลยนะครับ
เมื่อกี้ตอนที่แท็กพูด ให้วิญญาณไปหาพิกเล็ตกับแจมอะค่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้ไม่รู้ว่าน้องเขารู้สึกหรือเปล่าแต่พี่เห็นบางอย่าง
เห็นอะไร
ตรงบ่อน้ำแท็ก คือตอนที่น้องเขานอนแล้วมีผ้าห่อศพนะแท็ก
อืม
มันมีวิญญาณผู้หญิงที่พี่ไปเจอเขาอะที่ว่าไม่ใส่เสื้อผ้า
ครับ อืม
ซึ่งเขาไม่ได้ตายตรงบ่อน้ำแต่เขาเดินมาชะโงกหน้ามาดูพี่ก็ตกใจนะว่า
ผู้หญิงเหรอ
ใช่ซึ่งพี่ไม่รู้ว่าน้องแจมเนี่ยมีความรู้สึกแปลกๆไหมตอนตอนตอนที่แท็กพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แจมฮะตอนนี้แจมรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ เอ่อ ตอนนี้รู้สึก เหมือนได้ยินเสียงคนเดิน
อ่าแจมฮะ
ไม่มีใครเดินนะแท็ก
ตอนนี้ บริเวณของแจมเนี่ย ไม่มีใครเดินนะครับ แจมอยู่คนเดียวนะฮะแต่ว่าตอนที่แจม นอนอยู่ตรงบ่อน้ำเนี่ย พี่เจนรู้สึกว่าเหมือนมีวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ เดินมาชะโงกหน้าดูนะครับว่าแจมทำอะไรอยู่นะฮะ ไม่แน่นะครับเสียงที่แจมได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นเสียงของผู้หญิงคนนั้นก็ได้นะครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าคุณเจพบเจอดวงวิญญาณมาชะโงกดูคุณแจแทบจะในวินาทีเดียวกันกับที่คุณแจได้ยินเสียงปริศนาไม่แน่ว่าดวงวิญญาณที่เสียชีวิตอาจจะมารับน้องใหม่ก็เป็นได้
พี่อยากให้แจมตั้งสติก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดตกจงตกใจมาเนี่ย ข้างซ้ายข้างขวานี่เป็นบ่อน้ำลึกเลยนะ นะฮะต้องต้องมีสติดีๆนะฮะ
เป็นไปได้ยากนะที่จะมีทีมงานเดินแท็กเพราะว่ามันมีหลุมเป็นบ่อบ่อแบบบัดน้ำเสียเงี้ย เป็นช่อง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 อะค่ะเยอะมากเลยถ้าเขาเดินเขาต้องหลบ
ก็ต้องหล่นแน่นอน
เออหล่นหล่นนะคะแล้วมันเป็นไปได้ยาก
นะครับ แจมฮะพี่อยากให้แจมนะครับตะโกนดังๆนะครับเผื่อวิญญาณผู้หญิงนั้นจะได้ยินฮะตะโกนว่า คุณมามองฉันทำไม
คุณมามองฉันทำไม
คุณไม่เคยเห็นคนนอนเหรอ
ไม่เคยเห็นคนนอนเหรอ ได้ยินเสียงน้ำอ่ะ
ได้ยินเสียงน้ำเหมือนมีอะไรกระทบลงน้ำถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาชอบอยู่แถวนั้นด้วยนะ
ลองพูดตามพี่นะฮะ ถ้าคุณมีอยู่จริงอยู่จริง
ถ้าคุณมีอยู่จริง
ให้เกิดเสียงอีกครั้งหนึ่ง
ให้เกิดเสียงอีกครั้งหนึ่ง ได้ยินเป็นเสียงข้างซ้ายอะข้างซ้ายหูตัวเอง
เสียงว่าอะไรครับ
เป็นเสียงเดินอะ
เอ่อจากที่พี่ดู ในจอพี่เนี่ย แจม ไม่มีคนเดินเลยนะเว้ย
แจมบอกให้เขาเข้ามาใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัวเขากลัวแจม
แจมฮะพี่อยากให้แจมนะครับบอกเลยว่าเข้ามาใกล้ๆเลยไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายหรอกพูดเลยฮะ
จะดีเหรอ <sighs> ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ทำร้ายหรอก เข้ามาหาเถอะ
น้องเขามองไม่เห็นวิญญาณแต่พี่เชื่อว่าเขาต้องรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เดี๋ยวพี่บอกเขาละกันว่าให้เขาทำให้น้องรู้สึกจริงๆน้องจะได้เชื่อ
และดวงวิญญาณจะมาตามคำเชิญของคุณเจนหรือไม่ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับ
ได้ยินเสียงหรือว่าสัมผัสอะไรอีกไหมฮะ
รู้สึก รู้สึกเหมือนว่า เหมือนว่ามี มีอะไรอยู่ข้างขวาตัวเอง
เขากำลังจะดึงขาน้องพี่เชื่อว่าน้องไม่ได้รู้สึกไปเอง เพราะว่าน้องอยู่ใกล้วิญญาณมาก
แจมฮะตอนนี้แจมรู้สึกไงบ้างครับ
มากเลยค่ะ
เหมือนแบบเหมือนมีอะไรอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยตอนนี้
เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่บริเวณนั้นถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะรู้สึก
อ๋อ
น้องลองลองหันแบบหัวไปข้างขวาได้ไหมคะแบบ
แจมลองหันหัวไปทางด้านขวาได้ไหมฮะ
อ่า ทำไมพี่ถึงให้หันรู้ไหม
ทำไม
เขาอยู่ข้าง เขาอยู่ข้างนั้นคือนั่งแบบเหมือนท่ายองๆอ่ะแล้วก็หันหน้าไปที่น้อง
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงค่ะ
ท่านผู้ชมฮะลองคิดนะฮะว่าเป็น
ยืนยันว่าเป็นผู้หญิงคนเดิมที่พี่เห็น
ลองคิดนะฮะว่าเป็นผู้หญิงนะฮะ
ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วย
ผมยาวไม่ใส่เสื้อผ้ามีเลือดนะฮะ
เออ น่ากลัวมาก ใช่
แล้วนั่งยองๆอยู่ข้างแจมนะฮะ
ซึ่งน้องถ้าน้องเป็นคนเห็นผีได้นะแท็กหนีไม่ทัน
โอ้โห
คิดภาพตามที่คุณเจนเห็นแล้วขนหัวลุกในทันทีครับซึ่งคุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
น้องเงียบเลย เงียบเลย
ตอนนี้แจมรู้สึกไงบ้างครับ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรแต่ว่า รู้สึก เสียใจที่ ที่ ทำให้เขาเป็นแบบนั้นนะคะ
โอเคฮะไม่เป็นไรฮะเราเก็บความรู้สึกนี้ไว้นะครับภารกิจที่สามที่สี่เราอาจจะรู้ความรู้สึกนี้มันคืออะไรฮะ
อืม วิญญาณ ใช่ค่ะอาจจะชัดเจนขึ้น
โอเคฮะเดี๋ยวภารกิจที่สามต่อเลยครับ
และในภารกิจทัวร์ผีภารกิจต่อไปลูกทัวร์ทั้งสองจะต้องเสี่ยงทายถามวิญญาณโดยใช้ตุ๊กตาแทนวิญญาณไปชมกันครับ
โอเคฮะพี่อยากให้ทั้งสองคนนะฮะไปใกล้ๆริมสระด้วยความระมัดระวังนะฮะ
ตรงจุดนี้เป็นจุดที่แรงมากนะ
ครับ
ใน ทั้งหมดของหมู่บ้านร้างเนี่ยค่ะตรงนี้แรงสุด
อือฮึ โอเคนะฮะในตุ๊กตานะครับจะมีอยู่เจ็ดตัวนะครับมีข้อความเสร็จหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวพี่จะให้ทั้งสองคนนะโยนตุ๊กตาทั้งเจ็ดลงในบ่อน้ำข้างหน้านะครับ
อ่ะ
โยนไปช่วยกันโยนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยเกี่ยวมานะครับ
โอเค
เดี๋ยวตะโกนดังๆนะครับ ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่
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 ขอให้ดลจิตดลใจเราสองคน
ขอให้ดลจิตดลใจเราสองคน
ได้คำที่ท่านต้องการด้วย
ได้คำที่ท่านต้องการด้วย
ได้คำที่ท่านต้องการ
พิกเล็ตฮะ ลองโยนเลยฮะว่าเราอยากจะได้ตุ๊กตาตัวไหนนะฮะ
ร่อนไปเลย
โอเค อ่ะ แจม
คอยดูกันนะฮะท่านผู้ชมฮะพี่เจนฮะว่าน้องเขาเนี่ยจะได้อะไรนะฮะ
อุ้ย ได้คำว่าทำบุญให้กูหน่อย
หากคำตอบจากตุ๊กตาแทนวิญญาณสามารถสื่อแทนดวงวิญญาณได้จริง ก็เป็นที่น่าสงสารเหลือเกินครับที่ในโลกหลังความตายของวิญญาณกลับทุกข์ทรมานเสียยิ่งกว่าตอนมีชีวิตน่าสงสารวิญญาณจริงๆครับ
เขาอยากได้บุญมาก
เป็นคำตอบที่ช็อกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ว่าว่าได้คำพูดนี้นะซึ่งนะครับผมภารกิจต่อไปนะครับ
อืม
รู้ไหมฮะว่าเดี๋ยวเรามี หลวงพ่อนะครับหรือพระเนี่ย นะครับ มาทำบุญให้กับเขานะฮะ
ค่ะ
พี่ไม่คิดว่าจะได้คำนี้ออกมานะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวทั้งสองคนฮะเดี๋ยวเรามาทำบุญให้กับเขากันเลยดีกว่านะครับ
ไม่แน่ใจว่าเป็นความบังเอิญหรือไม่นะครับแต่ในทัวร์สุดท้ายที่เราเตรียมไว้คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คนตายครับซึ่งทางรายการได้นิมนต์พระมารับถวายสังฆทานด้วยครับจากการล่าท้าผีในวันนี้ถึงแม้จะทำไปเพื่อพิสูจน์การมีอยู่ของดวงวิญญาณแต่เราก็ได้คติสอนใจอยู่เรื่องหนึ่งจากปฏิบัติการในวันนี้ครับคือเราเลือกเกิดไม่ได้และเราก็เลือกตายไม่ได้เช่นกันแต่เราสามารถเลือกที่จะเอื้อเฟื้อให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่มีลมหายใจและหมดลมไปแล้วได้เพราะความมีเมตตานั้นจะทำให้โลกของเราสงบสุขและจะทำให้ดวงวิญญาณอีกหลายดวงสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นนั่นเองครับ